สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ตุ๊กตานะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็จะมา ขายสินค้านะคะ จะมาโปรโมทสินค้านะคะ ที่พี่ตุ๊กตาเมื่อ ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่พี่ตุ๊กตาขาย พี่ตุ๊กตาจะขายในชุดเดิมนะคะ ยังโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ยังขายในเซ็ต 777 บาทเหมือนเดิมนะคะ ตัวเดิมเพื่อให้ตอนนี้ยังสินค้ายังในล็อตนี้ยัง จำหน่ายได้อยู่นะคะ พี่ตุ๊กตาก็เลยจะจัดจำหน่าย แล้วก็กลัวลูกค้าจะงงให้หมด ล็อตนี้ พี่ตุ๊กตามีสินค้าตัวใหม่มาเพิ่ม พี่ตุ๊กตาก็จะเปลี่ยนโปรล็อตใหม่ แต่ตอนนี้ชุดนี้อยากให้ลูกค้าได้ใช้ชุดนี้กันก่อนนะคะ ชุดพื้นฐานชุดบำรุงหน้าเลยค่ะ เป็นชุดกันน้ำนะคะ เป็นชุดบำรุงผิวหน้านะคะ คุมมันกันคุมมัน แล้วก็ กันแดด คุมมันกันเหงื่อ กัน ทำให้ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะ ก็คือ ชุดนี้นะคะที่พี่ตุ๊กตา แนะนำนะคะ ก็จะให้ดูนะคะ คือเป็นตัวนี้จะเป็น ครีมผสมไข่ปลาคาเวียร์นะคะ เป็นครีม BB นะคะ BB ผสมไข่ปลาคาเวียร์ ซึ่ง คุมมันกันเหงื่อเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะทาให้เพื่อนๆดูชนิดเดียวนะคะ ก็ผิวก็จะกระจ่างใสเหมือนกันนะคะ ผิวก็จะเนียนแล้วกระจ่างใส ให้เห็นเลยนะคะ อันนี้คือจะเปรียบเทียบให้ดูกับข้างที่ทากับข้างไม่ได้ทานะคะ อันนี้จะกระจ่างใสขึ้นมาเลย เนื้อครีมจะบางเบาจะซึมนะคะ จะซึมไปในผิว ตัวนี้จะเป็น ครีมบำรุง ไข่ปลาคาเวียร์ผสมรองพื้นนะคะ ใช้แทนรองพื้นได้ คุมมันกันเหงื่อได้นะคะ แต่ว่าคุมมันกันเหงื่อ กันแดดได้ ก็ตัวนี้แต่ตัวกันน้ำก็คือตัวนี้จะกันได้ดีกว่านะคะ แต่กันได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็จะฉีดให้ดู อันนี้นะคะ ก็จะเป็นละอองเล็กๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็คือโดนน้ำก็ไม่เป็นไรยังเหมือนเดิมนะคะ พี่ตุ๊กตาจะเช็ดให้ดูนะคะ ขายในชุดนะคะ ในชุด 2 ตัวนะคะ เพื่อไปใช้ด้วยกันนะคะ อันนี้ พี่ตุ๊กตาจะเช็ดให้ดูนะคะ อันนี้คือซับน้ำนะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือพี่ตุ๊กตาไม่ได้ตัดต่อนะคะ อันนี้คือเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ คือผิวก็ยัง แต่พี่ตุ๊กตาก็จะเช็ดให้ดูนะคะ เช็ดให้ดูก่อนว่า เช็ดออกก่อน เพื่อที่จะใช้ตัวนี้ แต่พี่ตุ๊กตาก็ใช้คู่ กันนะคะ ก็คือใช้คู่กัน เพราะตัวนี้มีผสมไข่ปลาคาเวียร์นะคะ เป็นครีมบำรุงอยู่ในตัว ซึ่งบำรุงอีกชนิดหนึ่งแล้ว ตัวนี้กันน้ำได้ 100% คุมมันกันเหงื่อ เป็นครีมบำรุงในตัวนะคะ ก็คือเป็นเนื้อแบบใยไหมเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อเนียนค่ะ จริงๆเนี่ย ก็คือพี่ตุ๊กตาจะทายดูแต้มนิดเดียวนะคะ เป็นเนื้อเนียนนุ่มมาก ก็คือขายอยู่ในเซ็ต พี่ตุ๊กตาจะให้ดูทั้งสองตัวก่อนนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ใช้นิดเดียวก็ กระจ่างใสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื้อครีมจะบางเบาฝ่า แล้วก็จะกันน้ำได้มากกว่า กันน้ำ อันนี้คุมมันกันเหงื่อ หน้าเนียน ผิวกระจ่างใส แต่จะกันน้ำได้มากกว่า จะคุมเหงื่อ คุมมันได้มากกว่า แล้วก็กันแดด แสง UV ได้หมดทุกชนิด SPF 50 PA บวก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 นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ จะใช้ได้ดีมาก หน้าจะกระจ่างใสเนียนนุ่มนะคะ ก่อนแต่งหน้าก่อนที่เราจะลงแป้งหรืออะไรอย่างนี้ พี่ตุ๊กตาก็จะลงตัวนี้ จะลงแบบนี้นะคะ ก็ลง พี่ตุ๊กตาจะลง2ตัวพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือ ถามว่าทำไมถึงใช้2ตัว ครีมบำรุงจะในนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ บำรุงมีบำรุงทั้ง2ตัว เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้รวมกันจะได้ผลดีกว่ามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็กันคุมมันกันเหงื่อเหมือนกัน แต่ว่ากันน้ำกันแดด กันแดดตัวนี้จะดีกว่า กันน้ำจะดีกว่านะคะ ทีนี้พี่ตุ๊กตาก็จะใช้2ตัวด้วยกัน ได้ครีมบำรุงครบถ้วนนะคะ ให้หน้าเรา ไม่ปกป้องการเป็นสิวเป็นฝ้าอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วให้หน้ากระจ่างใส มันจะกระจ่างใสมาอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ด้านที่เราทากับอีกด้านไม่ได้ทานะคะ จะมองเห็นเลยแล้วผิวจะเนียนเลยนะคะ ไม่ว่าผิวหน้าอันนี้ผิวแขนนะคะ แต่ว่าผิวมือนะคะ แต่ถ้าเป็นผิวหน้าก็จะเนียนนุ่ม พี่ตุ๊กตาใช้ทั้ง2ตัวนะคะ แล้วก็พร้อมกับตัวนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นครีม เอ้ย เป็น ในเซ็ตก็จะมีแป้ง แป้งก็มี2 อันนี้พี่ตุ๊กตาใช้เยอะแล้วนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะเนี่ย ก็คือจะให้ดูนี่ ก็คือจะเป็น2สีได้ทั้ง2สีเลย พี่ตุ๊กตาก็ จะแต่ง ถ้าแต่งหน้าจะให้หน้าแบบ เราก็ใช้2สี ตัวในก็จะเป็นสีที่เข้มนิดนึง หรือต้องการขาวก็ใช้ข้างบนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆมันขาวอยู่แล้วผิว มันมีตัววิ้งวาวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะทาไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้ หลังจากที่เรา ทาแล้วก็ ปัดแก้มทำอะไรได้เลย พี่ตุ๊กตาก็จะฉีดน้ำให้ดูนะคะ เนี่ย พี่ตุ๊กตาทาแป้งแล้วนะคะ แล้วพี่ตุ๊กตาฉีดน้ำให้ดู แล้วพี่ตุ๊กตาจะเช็ดให้ดูนะคะ จะซับให้ดู เห็นไหม ผิวก็ยังเหมือนเดิมนะคะ หมายถึงสองข้างก็คนละผิวเลยนะคะ ก็กันน้ำคุมมันกันเหงื่อกันแสง UV SPF 50บวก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 นะคะ อันนี้การันตีได้พี่ตุ๊กตาใช้เองนะคะ ถ้าซื้อชุดนี้คือ 3 ตัวนี้นะคะ ครีม พัสลิน อันนี้พัสลินนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็แล้วก็ตัวนี้นะคะ 2 ตัวนะคะ สองตัวนี้ อันนี้คือกล่องเขานะคะ อันนี้คือ 300 ตัวนี้นะคะ ทำไมถึงตัวนี้แพงกว่าตัวนี้ก็คือปริมาณจะมากกว่านะคะ มี2หัว มี2สีนะคะ อยู่ในขวดเดียวกันมี2หัวนะคะ ก็สามารถผสมสีได้หรือว่าจะใช้ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีครีมบำรุงไข่ปลาคาเวียร์อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือคุมมันกันเหงื่อ กันแดดเหมือนกัน กันน้ำ แต่ตัวนี้จะกันน้ำ กันเหงื่อ กันแดด เรียกว่ามุดน้ำได้เลย เพราะว่าพี่ตุ๊กตาฉีดน้ำให้ดูแล้วใช่ไหมคะ คือถ้าใช้ตัวนี้รวมไปด้วยนะ จะมุดน้ำ จะไปว่ายน้ำแต่งหน้าแล้ว โดนเหงื่อ โดนแดดอะไรก็คือไม่เป็นไร แค่เอากระดาษซับๆก็จะไม่ไหล ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่279 บาทนะคะ แล้วก็แป้งนี้ได้2สีเลยนะคะ ของแท้ค่ะ เนื้อเนียนนะคะ ได้2เหมือนได้2ตลับเลยนะคะ พร้อมกระจกแล้วก็พร้อม พับ พร้อม ฟองน้ำนะคะ ก็คืออยู่ในตลับเดียวกัน สามารถใช้ได้ทั้งทุกเฉดสีผิวนะคะ มีอยู่3เบอร์ เบอร์ 01 02 03 นะคะ แต่แต่ละเบอร์ก็มันมี2สีอยู่ในตลับนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ไม่มีปัญหาค่ะในเรื่องของสีผิวนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ขาวได้ขาวหน่อยหรือค้ำหน่อย หรือว่าเป็นกลางๆก็บอกพี่ตุ๊กตาได้นะคะ เพราะมันมี3สีนะคะ ตัวนี้ขายอยู่พี่ตุ๊กตาขายอยู่ 139 บาทนะคะ อยู่ในเซตนี้นะคะก็คือ 139 บาทคือแป้งนะคะ แล้วก็ ครีมอันนี้เป็นใยไหมเลยนะคะ กันแดด กันน้ำ คุมมัน กันเหงื่อ A P A F F P F บวกบวกบวก 50 บวกบวกบวกนะคะ P A บวกบวกบวก ก็คือ กันน้ำได้ 100% หน้าเนียนนุ่มด้วย หน้าจะเนียนนุ่ม ขาวกระจ่างใส เป็นครีมบำรุงไปในตัวนะคะ เป็นครีมบำรุง ตัวนี้ก็เน้นบำรุงเหมือนกันนะคะ ไข่ปลาคาเวียร์ผสม BB เหมือนกัน ทำไมพี่ตุ๊กตาแนะนำให้ใช้2ตัวได้คุณสมบัติคือครีมบำรุงครบถ้วน อันนี้ผสมไข่ปลาคาเวียร์ อันนี้ก็ผสมตัว เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับดอกอะไรสักอย่างที่พี่ตุ๊กตาก็ ทำให้ผิวกระจ่างใสเหมือนกัน ลบรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ก็คือ ให้ผิวกระจ่างใส ไร้ริ้วรอย แล้วก็ ห่างไกลจากฝ้าสิวฝ้านะคะ พวกนี้จะไม่มีสิวมีฝ้า แล้วก็พี่ตุ๊กตาจะแถมสบู่อีก1ก้อนนะคะ สบู่ก้อนนี้พี่ตุ๊กตาก็ใช้นะคะ อาบน้ำล้างหน้า ถูได้ทั้งหน้าทั้งกายนะคะ ผิวกายนะคะ หอมนะคะ เป็นสบู่คอลลาเจนนะคะ ทับทิมนะคะ ผสมคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะแถมให้ฟรีนะคะ คือชุดนี้นะคะ ในชุดนี้รวมแล้ว พี่ตุ๊กตาจะทวนใหม่นะคะ อันนี้ 359 บาทนะคะ 359 บาท อันนี้ก็คือตัวนี้ก็ 279 บาทนะคะ 279 บาท ส่วนแป้งนะคะก็คือ 139 บาท รวมแล้วทั้งหมด 777 บาทนะคะ ในเซตนี้นะคะ 777 บาท พี่ตุ๊กตาแถมสบู่ 1 ก้อนนะคะ ก็คือแถมสบู่อันนี้ 1 ก้อนนะคะ เพื่อนๆจะได้สบู่อีก 1 ก้อน พร้อมค่าจัดส่งฟรีค่าจัดส่งนะคะ พี่ตุ๊กตาฟรีค่าจัดส่งนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ได้ ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้พี่ตุ๊กตาก็แต่งหน้าตั้งแต่เช้านะคะ พี่ตุ๊กตา ก็จะฉีดหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้หลอก พี่ตุ๊กตาจะฉีดหน้าให้ดูอะพี่ตุ๊กตาเนี่ยทาแก้มทั้งทาอะไรมาแล้วเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะซับน้ำให้ดูนะ ซับให้ดูว่า ฉีดโชคเลยนะคะเนี่ย ซับให้ดูว่าจะหลุดไหม อันนี้นะคะ มีแต่รอยน้ำนะคะ ไม่มีอะไรติดมาเลยนะคะ หน้าพี่ตุ๊กตาก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมคะ อันนี้คือไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะคะ อันนี้เขากันน้ำคุมมันกันเหงื่อกันแดดกันแสง UV แสงแดดแรงมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทำให้เราไม่เป็นฝ้านะคะ ไม่เป็นสิวเป็นฝ้า คนที่เป็นสิวเป็นฝ้าก็จะช่วยให้ ผิวหน้ากระจ่างใส สิวฝ้าก็ค่อยๆลบเลือนไป ถ้าให้ดีก็มาทำหน้ากับพี่ตุ๊กตานะคะ พี่ตุ๊กตาสปาหน้ามาสปาหน้าแล้วก็ใช้ชุดนี้ได้เลย หรือสั่งไปใช้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อเข้ามาอีกที แต่สั่งไปใช้ดีแน่นอน พี่ตุ๊กตาใช้ทั้งตัวทั้งหน้าเลยนะคะ สบู่อันนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่ตุ๊กตาก็จะขึ้นมาใช้2ตัวนี้นะคะ ก็ทาแป้งแล้วก็แต่งหน้านะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตา ถ้าใครสนใจติดต่อ มาตามเบอร์โทรที่พี่ตุ๊กตาให้ไว้ที่หน้าเพจเลยนะคะ ทำไลน์นะคะ ทำไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรที่พี่ตุ๊กตาให้ไว้ที่ข้างล่างเพจเลยนะคะ พี่ตุ๊กตาคราวที่แล้วพี่ตุ๊กตาทำไมถึงมาถ่ายใหม่ เมื่อชุดที่แล้วพี่ตุ๊กตาบอกเบอร์ผิดไปนะคะ บอร์พี่ตุ๊กตานะคะทำไลน์มานะคะทำไลน์เพื่อสั่ง แล้วก็บอกเบอร์โทรสั่งจองนะแคปนะคะแคปสินค้าชุดนี้นะคะ แคปสินค้าชุดนี้แล้วก็พร้อมเบอร์โทร ที่อยู่ที่จัดส่งที่จะให้พี่ตุ๊กตาส่งของไปนะที่อยู่บ้านเลขที่ที่อยู่ไปรษณีย์รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรพร้อมเบอร์โทร แล้วก็ add ไลน์เข้ามาหาพี่ตุ๊กตาด้วยเบอร์โทรนี้นะคะพี่ตุ๊กตาแล้วก็บอกว่าต้องการสินค้าตัวไหนพี่ตุ๊กตาลืมบอกนะคะถ้าแยกพี่ตุ๊กตาแยกซื้อก็ได้นะคะแต่ว่า ตัวนี้ก็ ขายเท่ากันค่ะ350 359นะคะแล้วก็อันนี้139นะคะคือแป้งนะคะ ตัวนี้ก็279 บาทนะคะแต่สบู่พี่ตุ๊กตาไม่แถมนะคะแล้วก็ไม่ได้จัดส่งฟรีนะคะถ้าไม่ซื้อเป็นชุดแต่ถ้าซื้อครบชุดนี้777 บาททั้งหมดนี้พี่ตุ๊กตาแถมสบู่1ก้อนพร้อมค่าจัดส่งฟรีนะคะส่วนเงินเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะให้ที่โอนเงินเข้าบัญชีพี่ตุ๊กตามานะคะแต่ ทักเข้ามาทำลายพี่ตุ๊กตาด้วยเบอร์โทรแล้วก็ ทักเข้ามานะคะและแคป รูปสินค้าตรงนี้นะคะแล้วก็ หรือสินค้าตัวใดตัวหนึ่งที่ต้องการนะคะแล้วก็อันนี้คือ1นะคะอันนี้คือ 1ถ้าต้องการตัวนี้แคปได้เลย อันนี้ก็คือ นี่ตัวนี้นะคะต้องการแป้งตัวนี้นะคะจะได้แคปได้หรือจะแคปทั้งชุดที่พี่ตุ๊กตาให้มาก็คือสบู่ก็ขายนะคะถ้าเกิดต้องการแล้วก็ตัวนี้ ถ้าแยกชุดพี่ตุ๊กตาก็ขายนะคะอันนี้ตัวนี้แคปมา แล้วก็ถ้าเกิดทั้งเซตพี่ตุ๊กตาแถมสบู่พร้อมจัดส่งฟรีนะคะสินค้ารับประกันคุณภาพนะคะพี่ตุ๊กตาใช้เองแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนนะคะที่ได้ใช้ก็ ยอมรับว่าดีซื้อแล้วก็มาซื้อซ้ำกันนะคะพี่ตุ๊กตารับประกันได้เพราะสินค้าทุกตัวที่พี่ตุ๊กตานำมานำเสนอพี่ตุ๊กตาต้องใช้แล้วดีพี่ตุ๊กตาถึงกล้ามาบอกต่อนะคะยังไงก็ พี่ตุ๊กตาก็ฝากเพื่อนๆนะคะถ้าสนใจพี่ตุ๊กตาลืมพี่ตุ๊กตาบอกถ้าเกิดโทรมาหาพี่ตุ๊กตาตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือโทรมาสอบถามได้หรือว่าทำไลน์เข้ามาเลยได้นะคะทำไลน์เข้ามาแล้วก็สั่งสินค้าได้เลยส่งเบอร์โทรส่งเบอร์โทร ที่อยู่บ้านเลขที่หมู่ตำบลอำเภอจังหวัดสถานที่ที่ให้พี่ส่งนะคะแล้วก็รหัสไปรษณีย์พร้อมเบอร์โทรนะคะแล้ว พี่ตุ๊กตาจะจัดส่งให้นะคะพี่ตุ๊กตาจะให้ แล้วพี่ตุ๊กตาจะเข้าไป ตอบที่ในไลน์นะคะในไลน์ที่เดียวนะคะเพราะพี่ตุ๊กตาไม่มีเวลาที่จะไปหาตาม สถานที่อื่นๆนะคะก็คือตามเฟซตามอะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ๊กตาไม่สะดวกนะคะพี่ตุ๊กตาให้จัดส่งพี่ตุ๊กตาจะเข้าไปตอบที่ไลน์อย่างเดียวที่เบอร์นี้นะคะยังไงแล้วฝากเพื่อนๆด้วยนะคะยังไงถ้าสนใจถ้าทั้งชุด เพื่อนๆจะได้สบู่ฟรีด้วยนะคะสบู่ใช้ดีมากนะคะ ทั้งผิวกายผิวหน้านะคะพี่ตุ๊กตาใช้นะคะดูหน้าพี่ตุ๊กตาเมื่อสักครู่พี่ตุ๊กตาฉีดน้ำให้ดูแล้วนะคะหน้าพี่ตุ๊กตายังเป๊ะอยู่เหมือนเดิมนะคะอันนี้ฉีดให้ดูอีกรอบก็ได้ค่ะก่อนที่จะ เดี๋ยวไม่มั่นใจนะคะก่อนที่จะจากกันก็ในคลิปนี้พี่ตุ๊กตาจะฉีดให้ดูอีกรอบนะคะฉีดหน้าผากค่ะฉีดตรงนี้ตรงนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาฉีดให้ดูนะคะเอาจริงๆเลยเห็นน้ำไหมคะ พี่ตุ๊กตาจะซับให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ ของไม่ดีพี่ตุ๊กตาไม่กล้ามานำเสนอร้านพี่ตุ๊กตามีจริงนะคะมีตัวตนนะคะร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ตุ๊กตาไม่กล้าเอาของไม่ดีมาขายนะคะ อันนี้นะคะนี่มีแต่รอยน้ำนะคะไม่มีหน้าพี่ตุ๊กตายังเหมือนเดิมนะคะเนี่ย หน้าพี่ตุ๊กตายังใสเหมือนเดิมไหมคะยังเหมือนเดิมไหม นะคะอันนี้พี่ตุ๊กตาทำให้ดูนะคะ สนใจสินค้าทั้งเซ็ต ฟรีค่าจัดส่งพร้อมสบู่ก้อนนี้นะคะแล้ว พี่ตุ๊กตาจะจัดส่งให้ เบอร์โทรนะคะเบอร์โทรพี่ตุ๊กตาบอกนะคะวันนี้ตั้งสติไม่ให้ผิดนะคะ 083-496-8431 นะคะ เบอร์พี่ตุ๊กตานะคะ 083-496-8431 นะคะ อีกครั้งนะคะ 083-496-8431 นะคะ ทักมา เมมเบอร์ลงเครื่อง แล้วก็ทักไลน์เข้ามานะคะแล้วก็แคปรูป สินค้ารูปพี่ตุ๊กตาเนี่ยแหละค่ะที่พี่ตุ๊กตากำลังโปรโมทอยู่นี่แหละค่ะถ้าทั้งเซตก็ แคปทั้งเซตถ้าต่างคือแต่ละชิ้นพี่ตุ๊กตาไม่มีค่าจัดส่งให้นะคะต้องเสียค่าจัดส่งกันเองนะคะแล้วก็ ไม่ได้แถมสบู่แต่ถ้าทั้งเซ็ต777 บาทพี่ตุ๊กตาแถมสบู่1ก้อน ใช้ดีมากเลยนะคะขอบอก พร้อมค่าจัดฟรีค่าจัดส่งนะคะรับรองคุณภาพพี่ตุ๊กตาใช้เองค่ะแล้วลูกค้าที่ได้ใช้ ก็บอกทุกคนก็โอเคกันทุกคนซื้อเพิ่มมาซื้อกันเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ได้รักษาหน้าพี่ตุ๊กตาเป็นช่างและก็ดูแลผิวหน้าลูกค้าด้วยนะคะพี่ตุ๊กตากล้าการันตีนะคะสินค้าไม่ดีพี่ตุ๊กตาไม่กล้าเอามาจำหน่ายนะคะ ยังไงวันนี้พี่ตุ๊กตาก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วก็พี่ตุ๊กตาฝากร้านเสริมสวยตุ๊กตาด้วยนะคะลืมไปพี่ตุ๊กตา อันนี้มีโปรโมชั่นนะคะร้านเสริมสวยตุ๊กตานะคะนี่พี่ตุ๊กตามีโปรโมชั่นอยู่นะคะยังมีโปรโมชั่นอยู่เหมือนเดิมนะคะตอนนี้พี่ตุ๊กตาก็มีโปรอยู่นะคะนี้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ พี่ตุ๊กตายังโปรโมชั่นอยู่นะคะตอนนี้โควิดนะคะยังไงพี่ตุ๊กตาก็ยังต้องโปรอยู่เหมือนเดิมนะคะนี่พี่ตุ๊กตาโปรอยู่นะคะนี่ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER นะคะร้านพี่ตุ๊กตามีจริงนะคะถ้ามาที่ร้าน <coughs> ถ้ามาที่ร้านก็ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งแล้วก็มาเลือกสินค้าได้เลยพี่ตุ๊กตามีสินค้าหลากหลายค่ะ แต่ก็โชว์ไม่ได้มากนะคะแต่ว่ามีเยอะค่ะแต่ทีนี้พี่ตุ๊กตาจะบอกว่าพี่ตุ๊กตารับคนละครึ่งรับคนละครึ่งรับเราชนะรับ ทุก รับเงินทุกช่องทางของ หน่วยรัฐนะคะแล้วก็ช่องทางแบงค์นะคะมาที่นี่ไม่มีตังมา ในกระเป๋ามาแต่มีเงินในบัญชีก็สามารถมีโทรศัพท์มาเครื่องเดียวก็สามารถใช้ได้นะคะ ที่ร้านพี่ตุ๊กตานะคะรับทุกอย่างนะคะก็ไม่ว่าจะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเสริมสวยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะก็สามารถ ใช้บริการทุกช่องทางได้นะคะของ เชื่อมกับหน่วยรัฐนะคะ ก็ม33ก็ได้นะคะได้ทุกอย่างค่ะบัตรคนจนบัตรอะไรได้หมดค่ะนะคะก็ยังไงก็เชิญนะคะพี่ตุ๊กตาก็ฝาก คลิป YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะยังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะคะแล้วก็ช่อง TikTok นะคะร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะพี่ตุ๊กถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะยังไงก็กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยพี่ตุ๊กตาทำผมหรือมีอะไรดีๆพี่ตุ๊กตาก็จะลงคลิปใน YouTube นะคะแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย